สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการดูแพะหลวงพ่อลัดวัดหนองกระบอกนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมเหมือนเดิมครับผม วันนี้จะมาดูของสุดยอดกัน ตัวนี้นี่เขาเล่นกันเป็นหลวงปู่อ่ำนะครับผม ศีลปลัดเจริญเพชรนครครับผมเป็นหลวงปู่อ่ำเป็นแพะงาช้างครับผม จัดสร้างน้อยมากๆหลักหน่วยพี่จำไม่ได้ว่า8ตัวหรือ9ตัวนะพี่ แต่หลักหน่วยเลย หายากมากนะแพะ ตัวนี้นี่แบบว่า ไม่ได้ใช้เลยพี่ดูเลย เจ้าของนี่เก็บ อย่างดีมาก รู้สึกจะเลี่ยมเก่าเลยนะเจ้าของเลี่ยมทองเก่าเลยนะ แต่ผมไม่ชอบอะผมแกะออก ผมจะมาถ่ายให้พวกพี่ๆดู พี่ดูพุทธศิลป์เนี่ย งดงามจริงๆดู เห็นไหม อันนี้เป็นยุคต้นๆเลยนะ ที่ทันหลวงพ่ออ่ำปลุกเสกนะครับผมตัวเนี้ย คือตัวเนี้ยพี่ดูลักษณะไหมล่ำอ้วนกลมใช่ไหม อ้วนตับเลยนะ อ้วนมากแล้วกลม ล่ำเป็นลักษณะแพะยุคต้นนะ ของปลัดเจริญนะ แกะสวยมากครับผมดูดิ ดูรอยคว้าหน่อยไหม ปึ้งปึ้ง วิธีการขึ้นโครงไงเหมือนกันไหมที่ผมสอนไปนะ หนึ่งรู้ศีลก่อนพี่ รู้ศีล สองดูลักษณะ เครื่องไม้เครื่องมือเขาแกะเห็นไหม สามดูความเป็นธรรมชาติความเก่า แบบนี้คือแพะไม่ได้ใช้เลยพี่ดู ตัวจริงเหลืองมากครับผม เหลืองอ๋อยเลยอ่ะ นี่ขนาดเราแพะไม่ได้ใช้เลยนะ ดู กลมบล็อก สวยมาก ตัวนี้เนี่ยใครมีนะพี่แล้วอยากจะมาขายผมนะ ผมให้เลย150,000ตัวนี้นะถ้าเป็นงาช้าง ถ้าเป็นของพระเจริญนะแบบนี้นะไม่ได้ใช้อย่างนี้นะ ผมรับซื้อพี่150,000สวยๆแบบนี้นะ อ้วนกลมๆแบบนี้ ส่งมาหาผมเลย ผมซื้อครับผมจ่ายสดด้วย ไม่พูดเยอะโอเร็วด้วยพี่ ผมรับซื้อ150,000แบบนี้ แต่ต้องสวยนะแบบนี้นะ ไม่ใช่แตกแล้วลั่นมาแล้วราคาก็ drop ลงไปหน่อย แต่อันเนี้ยว่ามันได้ธรรมชาติพี่ดูความเก่า แพะเขาไม่ได้ใช้เลยไม่มี ริ้วรอยเลยพี่เดิมๆเลยเนี่ย แกะปั๊บ ปลุกเสกปั๊บก็เก็บเข้าหิ้งเลย สวยจริงๆพี่ ถ้าสวยกว่านี้อ่ะ ผมก็เพิ่มให้อีกนะ แต่ผมยืนพื้นมาเลย 150,000 แบบนี้ สวยๆ แบบนี้ผมซื้อ 150,000 เป็นงาช้างภาษีพระราชเจริญนะ แบบนี้นะ ผมซื้อผมชอบ ผมมีสองตัวแล้ว ผมอยากได้ให้ครบเซตเลย แปดตัว เก้าตัวเนี่ย ให้ครบเลย อยู่ในลังคนเดียวเลย ไม่ขายใครงั้นนะ เก็บบูชา เพราะทันหลวงพ่อปลุกเสกครับผม ใช่ คุณพ่อผมบอกว่าทันหลวงพ่อปลุกเสก เพราะพ่อผมก็ ท่านก็ตอนนี้ก็ 70 กว่าแล้วนะ เป็นยุคท้ายๆ เลยที่หลวงพ่ออ่ำแกยังแข็งแรงอยู่ สุดยอดมากพี่ ดูตัวดิ อื้อหือ ล่ำปึก หนาตึบ แพะไม่ได้ใช้พี่ สวยมาก มีแค่หลักสิบ มีแค่หลักหน่วย แปดตัวหรือเก้าตัวนั้นไม่ดู ดูรอย แกะ สุดยอด ฝีแพะปลัดเจริญเนี่ยพี่ ผมเล่นมานานนะ ก็ 20 กว่าปีเนี่ย ผมไม่เคยเจอของเก๊นะ จริง เพราะว่าไม่มีใครแกะได้แบบแกอะ ขนาดลูกชายแกแกะ ทางวัดหนองกระบอกจ้างแกะให้มาแกะแพะของแพะจันเพ็ญ แพะอะไรพวกเนี้ย ที่ทำแพะรุ่นหลังๆ นะ ก็ยังแกะไม่ได้เลย ไปจ้างช่างทั่วประเทศไทยนะ ช่างพยุหะยังแกะไม่ได้เลย แบบเนี้ย ว่าเก่งๆ แน่ๆ แล้วนะ ปลอมสิงกันเกินกายังแกะไม่ได้อะพี่ คิดดูดิ เพราะว่าเขาไม่เหมือนคนอื่นไง ปลัดเจริญเนี่ยเขาแกะ คือชั้นเชิงการแกะหรือเทคนิคการแกะของเขาเนี่ย หรือคือง่ายๆ พูดง่ายๆ คือลายมือเขาเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่น ลายมือคนเรามันปลอมกันไม่ได้พี่ ลักษณะเลย สุดยอดพี่ ตัวนี้สวยจริงๆ อย่าลืมนะพี่นะ 150,000 นะ ผมยืนพื้นนะ ถ้ามีก็ส่งมาเลย สวยๆ 200,000 ผมมาซื้อ ถ้าสวยนะ แบบเนี้ย สวยๆ แบบเนี้ยผมซื้อนะ 200,000 นะ ส่งมาเลยครับ อยากได้พี่ ชอบ มีสองตัวแล้ว ได้ครบ ครบเซตเลย ไม่แบ่งใครนะ เก็บคนเดียวเลย ชอบส่วนตัวครับ สุดยอดพี่ งามจริงๆ โอเคครับผม ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ